ทุกท่านด้วยนะครับทุกแรงใจ แรงเชียร์แล้วก็ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะน้องใหม่นะครับได้นำอาหารมาแจกนะครับ แล้วก็ ก็เป็นกำลังใจนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นครับ ครับทีมงานของศิษย์หลวงปู่พูน สง่างามครับศิษย์หลวงปู่พูนครับหกชั้นเหยียบหัวตัวสองชูสองตัวบน นะครับเขาบอกว่าเล่นลูกชัวร์เล่นลูกง่ายๆสบายสบายครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ